ไม่นานมานี้นะครับเราก็จะได้ยินประเด็นของทาง Qualcomm บ่อยสักหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับตัว ARM เองก็ตามที่เขามีการฟ้องร้องกันว่าจะไม่ให้ Qualcomm เนี่ยใช้ ARM อีกต่อไป แต่ว่าประเด็นนี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากตอนที่ Qualcomm เนี่ยมีการเปิดตัว Snapdragon รุ่นใหม่ที่ใช้ processor core ชื่อว่า Oryon นั่นเองนะครับไอ้ Oryon เนี่ยมันเป็น core ที่ทาง Qualcomm เนี่ยเขาใช้ license ซึ่งทาง ARM บอกว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็สามารถไปดูข่าวเพิ่มเติมกันได้นะครับ อย่างไรก็ตามครับไอ้ processor Oryon ตัวนี้ครับมันเป็นอะไรที่น่าประทับใจนะ โดยเฉพาะในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ Oryon Core นี้จะอยู่ใน Snapdragon 8 Elite รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งก็มีประสิทธิภาพดีขึ้นทั้งในเรื่องของตัว CPU และก็ตัวของ GPU เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมันเป็น SoC ใช่ไหมมันมีชิปทุกอย่างอยู่บนนั้นอยู่แล้วนะครับ ตัว GPU เองนะครับ หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับ แต่จริงๆแล้วมองข้ามไม่ได้นะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่กำหนดเลยว่ามือถือเครื่องที่ใช้ Snapdragon 8 Elite เนี่ยมันจะเล่นเกมออกมาได้ดีประมาณไหนนะครับ โดยที่ไอ้ processor ตัว GPU อันเนี้ยจะเป็น Adreno 830 มีการดัน clock speed ไว้ที่ 1.1 GHz นะครับ และทางแบรนด์ก็ได้บอกมาเลยนะครับว่าไอ้ GPU ในตัว SoC ตัวเนี้ยมันจะสามารถเล่นเกมระดับ Triple A Title ได้ดีในระดับหนึ่งเลยฮะ ล่าสุดนี้ครับ เราได้เห็นประสิทธิภาพ benchmark ของ Snapdragon 8 Elite ในส่วน GPU ออกมาแล้วนะครับ และอันนี้มีการเอาไปเทียบกับตัว Radeon 780M เลยด้วยซ้ำนะครับ 780M เนี่ยอยู่ที่ไหนก็จะอยู่ในพวก Gaming Handheld อย่างเช่น ROG Ally อะไรอย่างนี้นะครับ ที่มันเป็นของค่าย AMD Z1 อะไรอย่างนี้ หรือว่าอาจจะเป็น AMD APU ตัวอื่นที่ใช้รหัส 780M เหมือนกันนะครับ ทุกคนคงพอรู้นะครับว่าประสิทธิภาพของไอตัว ROG Ally เนี่ยก็แน่นอนครับมันออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามันสามารถเทียบกันได้เลยนะครับ Benchmark อันนี้ฮะมีการทดสอบเทียบในโปรแกรม 3D Mark Steel Nomad Lite นะครับ ซึ่งเป็นการทดสอบแบบ cross platform benchmark หมายความว่าคุณจะไป test x86 ก็ได้ เอาไป test ฝั่ง ARM มันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ benchmark แบบ ray tracing นะ เพราะว่าไอ้ Steel Nomad Lite เนี่ยมันเป็น DX12 สำหรับคอมพิวเตอร์ที่อาจจะไม่ได้แรงมากเป็น gaming handheld อะไรอย่างนี้นะครับ และมันก็สามารถ test ในส่วนของมือถือได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ฮะก็จะเห็นว่ามีคะแนนโผล่ออกมานะครับจากทางผู้ใช้ Twitter นะครับที่ชื่อว่า @4k_isn นะครับเขา benchmark ออกมาให้ดูเลยนะครับว่าคะแนนของไอ้ตัวเนี้ยซึ่งมันขึ้นชื่อว่า Sun for ARM 64 นะครับ overall อยู่ที่ 2,681 นะครับ และ average frame ที่ 19.87 นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับตัว ROG Ally แล้วเนี่ยฮะ ตัวนั้นเนี่ยก็จะทำได้แย่กว่านี้อยู่เล็กน้อย เพราะว่า ROG Ally เนี่ยอยู่ที่ 2,547 แต่ว่าตัว Snapdragon 8 Elite เนี่ย 2,681 นั่นเอง แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า 780M ของ Radeon เนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายนะครับ อย่างมีช่อง YouTube ชื่อว่า Dame Tech เนี่ยเขาบอกว่า 780M ก็สามารถทำคะแนนได้ดีกว่านี้ได้เช่นเดียวกันทำคะแนนได้ประมาณ 2859 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็มีสลับกันไปมานะครับว่าไอตัว Snapdragon หรือว่า 780M เนี่ยสับกันว่าอันไหนแรงกว่ากันนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้ามันต่างกันหลักร้อยเนี่ยประสิทธิภาพก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นในการใช้งานจริงนะครับ แต่ถ้ามองให้ลึกกว่านี้นะครับ มันก็อาจจะไม่สามารถเทียบกันได้โดยตรงนะครับ เพราะว่า 780M ที่มากับพวก Gaming Handheld เนี่ยมันคนละปัจจัยกับพวกมือถือนะครับ Gaming Handheld ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมโดยตรงนะครับ นั่นหมายความว่ามันจะมี Heat Sink มีระบบ Cooling เป็น Active Cooling พัดลมเป่าวิดวิดวิดเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ปล่อยลมร้อนออกมาตลอดเวลา ก็แน่นอนว่ามันสามารถระบายความร้อนให้ตัว GPU และก็ CPU ได้ดีกว่า การ sustain clock speed ก็เลยสามารถทำได้ดีกว่า ในขณะที่ Snapdragon 8 Elite เนี่ยต่อให้ใส่ในสมาร์ทโฟนเรือธงที่ระบายความร้อนดีแค่ไหน มี Vapor Chamber ดีแค่ไหน ยังไงมันก็คงไม่น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้ Active Cooling หรือว่าต่อให้มี Active Cooling จริง มันก็คงไม่ได้เป็น Active Cooling ที่อลังการเท่าพวก Gaming Handheld อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยสองแพลตฟอร์มนี้อาจจะไม่สามารถเทียบกันโดยตรงได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับไอตัว Snapdragon 8 Elite เนี่ยมันใช้พลังงานต่ำกว่ากันอยู่พอสมควรเลยนะครับ นั่นหมายความว่าการปล่อยความร้อนก็แน่นอนว่าต้องต่ำกว่าด้วยเช่นเดียวกัน ถ้ามือถือใช้ Vapor Chamber ดีๆ ก็แปลว่ามันน่าจะปล่อยความร้อนได้เพียงพออยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ยิงยาวๆได้เหมือน Gaming Handheld เท่านั้นเองฮะ แต่ไม่ว่าผลจริงๆ ตอนเอามาใส่กับมือถือแต่ละรุ่นแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่าเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะว่าเขา test ในมือถือรุ่นไหนนะครับ เอาเป็นว่าได้มาแบบนี้ฮะ ได้ Full HD ระดับ Low บน Gaming AA Triple A Title ทั้งหลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากแล้วนะครับ และแรงขนาดนี้ก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่ามันมีไอ Emulator ฝั่ง Linux ที่สามารถ run Gaming PC ได้เนี่ย เราก็อาจจะได้เห็น Handheld Gaming ที่ใช้ตัว Snapdragon 8 Elite เข้ามาแล้วก็ run เกม Triple A ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่น่าสนใจฮะสำหรับตลาด Gaming Handheld เลย